สุดท้ายนี้ดีกว่า อยากจะให้สองคนฝากผลงาน แล้วก็มีอะไรให้เราได้ติดตามบ้างครับช่วงนี้
มีอะไร
มีเยอะ
เดี๋ยวก่อนจะฝากผลงานใกล้ๆกันหน่อยครับยืนตรงกลางได้เลย
ได้เลยครับ ผลงานก็นั่นแหละเดี๋ยวเราก็จะมีคอนเสิร์ตนั่นแหละครับ ดอกนีออนรอรัก
ครับ
และอื่นๆมีจริงทุกคนมีจริง
รอติดตาม
นะฮะ
พูดเหมือนขี้โม้ตอน
ก็มีแต่ว่าอยู่ในกระบวนการครับที่
ใช่
รอติดตามเลยฮะ
ซึ่งใกล้สุดก็เป็นดอกนีออนเนี่ยนะครับ แล้วก็ฝากผลงานที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเรื่อยๆครับก็อย่างอีเวนต์อย่างอะไรเงี้ยเราก็มาเจอกันเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมคิดถึงนะคิดถึง
ใช่
เอ้ย
นี่ฝากนี่เลยครับฝาก Destiny Clinic ด้วยนะครับช่วงนี้เนี่ยแรงมากแบบ
ครับ
มลภาวะต่างๆ เพิ่มความสวยความงามแล้วมาเจอกันในคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
ไหนจะเจอแบบว่าทั้งแสงแดดแสงสปอตไลท์แสงดอกนีออนไปเจอกันได้
ใช่
<laughs> อ่ะบอกครับ
ก็ฝากด้วยนะครับผลงานต่างๆของพวกเราแล้วก็ คือมาเจอกันในงานเนี่ยต้องขอบคุณงานนะที่จัดแล้วก็ให้เราได้มาเจอกับทุกคนแบบนี้มันเป็น moment ที่แบบสนุกสำหรับเรามากๆนะครับก็ฝากด้วยแล้วก็ฝาก Destiny ด้วยนะครับ ใครอยากหลับเต็มอิ่มนะครับ
อ่า
มานี่เลย
ถูกต้อง
เรียนเชิญแล้วก็จะได้ไปดูคอนเสิร์ตอย่างเต็มที่
อ่า
สดชื่น
สดชื่น
ครับ
อยากเติมเต็มอยากเต็มอิ่มมาที่ Destiny Clinic ได้ฝากไว้ด้วยนะแล้วก็ขอบคุณน้องทั้งสองคนมากนะที่มาร่วมกิจกรรมกับเราแล้วก็แฟนคลับทุกคนที่มาให้กำลังใจน้องทั้งสองคนด้วยอยากจะให้น้องทั้งสองคนขอบคุณแฟนๆที่มารอให้กำลังใจกันหน่อยครับ
มาที่ ขอบคุณครับ
สุดยอดสุดยอด อารมณ์ค้างอารมณ์ค้าง
ให้ขอบคุณก็ขอบคุณ เดี๋ยวว่าน้องสอนง่าย
ใช่ใช่
ก็ขอบคุณครับว่าเราไม่ได้เจอกันตั้งพัก ประมาณนึงแล้วนะเพราะเราก็ถือว่าพักผ่อนด้วย แล้วก็ขนาดไม่ได้เจอกันนานทุกคนก็ยังมาหาพวกเราเยอะขนาดนี้ครับ ดีใจที่ได้เจอจริงๆครับผมก็เหมือนรู้สึกว่าอุ่นใจอ่ะเหมือนได้เจอเพื่อนๆอยู่ดีอะไร
เฮ้ย
คือนั่นแหละเหมือนเราเป็นเพื่อนกันนะครับก็ดีใจที่ได้เจอนะแล้วก็มาเจอกันบ่อยๆครับตามงานขอบคุณที่มานะครับ
ใช่
เสียงดังๆให้กับหยิ่นวอร์หน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวขออนุญาต